สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นทีม meta ที่ฮิตที่สุดในช่วงเวลานี้กัน ทีม 3 แท้งลิลลี่นะครับ อันนี้เลยกดกี่ครั้งก็เจอนะครับไปดูท็อปปิ้งกัน ก็ป้าใส่เป็นลดความใสล้วนนะครับ อึดถึกทนเป็นหลัก ราชาภูตก็เช่นเดียวกัน ฟินอง cool time ล้วน ลิลลี่ก็ cool time ล้วนนะครับ ส่วนสแนปก็เป็น cool time เหมือนเดิมเป๊ะ ต่อมาเป็นบิสกิตนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงสายแหละ เน้นยืนให้ไหว แล้วความใสแน่นๆนะครับ มีการยื้อเกมนะ ส่วนราชาภูตต้องมีค่าพลังชีวิตนะครับ สักหนึ่งช่องฟินองเซีย อันนี้คือยังอัพไม่เต็มเลย <laughs> ของหมดก่อน แล้วก็ลิลลี่แบบนี้นะครับ เน้นเพิกเฉยเพราะว่าเป็นตัว damage แล้วก็ snap โอเค ไปลุยกันดีกว่า ขอลองดูหน่อย อันนี้น่าจะเป็นทีมเดียวกันแต่ว่าแตกต่างกันที่สมบัตินะครับ แล้วก็จังหวะเกมเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่ะ ต่อให้ท็อปปิ้งใกล้เคียงกัน แต่ว่าบิสกิตเนี่ยมีความแตกต่างกันแน่นอนนะครับ โอ้โห ช่วงนี้เหมือนแข่งกันที่บิสกิตนะครับ ดูสิ ก็จังหวะค่อนข้างจะคล้ายกันแต่เหมือนเขาเนี่ยจะได้เรื่องของความอึดพอสมควรนะครับ ดาวเขาน่าจะเยอะกว่าเราแหละ เฮ้ยแต่ว่าจังหวะเราดูดีกว่าว่ะฟินองเซีย buff ก่อนแล้วค่อยเป็นลิลลี่ออก skill ต่อมา โอ้ยเลือดหายไปเป็นหลอด โอ้ยอยู่ขึ้นมา ราชาภูตก็ทำได้ดีมากครับ ตอนนี้ยอมรับเลยว่าโคตรเจ๋ง โอ้โห เราเจ๋งกว่าว่ะ เพราะว่าสมบัตินะครับ เราเป็นสมบัติตำราไง เขาไม่ใส่ตำรานะครับ ดาวเขาก็เยอะกว่า ไม่เป็นไร รู้เรื่อง ก็เป็นทีมที่บอกแล้วว่าฮิตนะครับ เจอหลายคนใช้ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทีมป้องกันว่ะ เซิร์ฟดักแกรน2เนี่ยเจอโคตรเยอะเลย มา อันนี้เป็น1แท้ง3 damage นะครับ โอ้โห เจอความแรงมาแล้ว เดี๋ยวดูกันว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะครับโอ้ยโดนตั้งแต่ต้นเกม แต่ว่ายังฟื้นอยู่ <laughs> มาดิครับ ฟื้นอยู่ โอ้ยโคตรแรง เราแรงจริง damage ตัวเดียวก็จริงนะ แต่ว่ามันได้ buff เยอะ buff จากฟินองเซีย แล้วก็ buff เพิกเฉยของบิสกิตช่วยได้เยอะมากครับ ดูดิ แล้วดาวเขาโห ถือว่าใช้ได้นะครับ ราชินี10 ดาวนะ ทำเป็นเล่นไป ได้มา13ถ้วยนะครับ เหมือนเป็นการไต่ rank ไปในตัวเลยว่ะ เสือเพียวนี่คือขี้เกียจไต่มาก อุ้ย 5,500 ว่ะ เอาไงดีวะ เอาอย่าไปกลัว อันนี้เป็น meta เก่านะครับ Grand 3แต่ว่าใช้เป็น meta เก่าเอาซิเป็นยังไง ดันต่อโอ้ยอุ้ยเขาอึดมากครับคนนี้ มาดีมาดีอึดหรออึดหรอ ราชาภูตครับปุ๊บโถมโถมหลัง1 นาทีโอ้ยมีตัวเด้งไปแล้ว <laughs> ได้ลุ้นว่ะได้ลุ้นว่ะโอ้ยเรียบร้อยแบบนี้ ได้ไหมแต่ว่าเขาก็ฮิวแรงอยู่นะเด้งมาเป็นหลอดนะอ่ะสวนไปโอ้โห ได้ว่ะแต่ผมรู้สึกว่า skill เราอะเหมือน cool time มันจะยังทับกันอยู่นะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นการลองไงยังไม่ได้เซตจริงจังนะครับเพราะว่าแบบเราเพิ่งจะมาอัดคลิปเดี๋ยวขอปรับจูนหลังจากคลิปนี้เสร็จละกันอันนี้ตีค่าเวลาไปเนอะ มันก็ขึ้นอยู่กับเกมด้วยขึ้นอยู่กับว่าเราเจอทีมไหนแต่จากที่ดูมา 2-3 ตาเนี่ย cool time skill จะค่อนข้างทับกันนะครับแต่มันก็ไล่สวยขอแค่ฟีนองเซียออกแล้วก็เป็นลิลี่ออกมันจะได้แบบ buff พลังโจมตีไง เนี่ยเป๊ะเลย ถ้าเป็นไปได้ไปเพิ่ม cool time ป้านะแต่ผมมันทำไม่ได้ว่ะเป็นคนที่ดวงเกลือ ID หลักมากคือออฟ แล้วความเสียหายกับ cool time เนี่ยไม่ค่อยจะมาด้วยกันเลยตีเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกนะครับเศร้าจัด โอเค เดี๋ยววันนี้ตีค่าเวลาไปแล้วกันนะครับ เราขี้เกียจรอแบบอัดคลิปตัดบ่อยๆขี้เกียจนะ BC ชัญญานะครับ เนี่ยจังหวะออก skill คือยังไงป้าออกเป็นตัวแรกแน่นอนมันก็ไล่ไปตามสายแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าทำ cool time ใหม่ผมมองว่ามันจะเป๊ะมากแต่ลิลลี่กับไอ้เจ้า ฟินองเซียพยายามเซตให้ฟินองเซียออกก่อนมันจะได้ buff นะครับอย่างที่บอกมันจะดีกว่าแล้วก็มีการปกป้องระยะยาวคือในช่วงหลัง1 นาทีเนี่ยมันมีผลมากๆนะครับ แบบผมเลยเนี่ย ตัวอื่นไม่ต้องสนใจสนใจแค่2ตัวกลางลิลลี่กับฟินองเซียนะครับมันจะ work ถ้าไป ใน step เดียวกันโอเค มา มีของจริงไหมอยากเจอของจริงอะแข็งๆเลยดิ 3,900 นะครับจัดให้เขาหน่อยโอ้3 damage นะครับอันนี้ก็เป็นโคตร meta เหมือนกันใครที่ยังไม่ได้ราชาภูตผมมองว่าทีมนี้ดีมากครับสามารถแบกทีมได้แล้วก็เล่นค่อนข้างจะง่ายบิสกิตต่างๆก็ไปเน้นพวกเพิกเฉยเน้นลดความเสียหายตามสายได้เลยตาม step ที่คุณอยากจะจัดโอ้ยกระเด็น <laughs> เราแรงกว่าว่ะขนาดตัว damage ตัวเดียวนะครับโอ้ยแต่ว่าลิลลี่แตกว่ะ โอ้ยได้อยู่นะทำเป็นเล่นไป14ถ้วยนะครับอันดับขึ้นเร็วมากเพราะว่าเราก็ ถือว่าจริงๆผมจะจบประมาณ 1,500 1,600 เซิร์ฟ pure แต่ว่าหลังๆคือปล่อยแล้วขี้เกียจเล่นว่ะ ได้แรงนี่คือโคตรเหนื่อยนะครับตั้งแต่บิสกิตเข้ามาคือปล่อยจอย ดูคนนี้สิอันนี้เป็นหนึ่งแท้งราชาภูตโอ้2ฮิวด้วย ยื้อเจอยื้อนะครับมาดูกันว่าใครจะยื้อกว่ากัน เฮ้ยแต่ว่า damage เราดูดีกว่านะครับลดเปอร์เซ็นต์เขาได้เยอะมากกว่าแล้วก็ความอึดเราดูจะได้เปรียบแต่ว่าเขาฮิวขึ้นมาเร็วมากครับคือการฟื้นตัวเขาเนี่ยโอ้โหกินขาดโอ้ย งานเข้าแล้วครับเรายังมีลิลลี่โอ้ยลิลลี่แตกเอ้ยแตกคู่อ่ะอันนี้เป็นการวัดระหว่างฟีนองเซียกับป้า เอ้ยไม่ฟีนองเซียราชาภูตเขานะครับ จังหวะโคตรโบ๊ะบ้าฆ่ากันเองตายเรียบเลยน่าจะยันเสมอนะครับเพราะว่าต่างคนต่างอึด และป้าผมใส่แบบเท่าไหร่วะแล้วก็สายเนี่ยทะลุ60 70ได้อ่ะ เฮ้ยดูดีว่ะดูดีว่ะทีมเขาน่าสนใจนะครับ damage ต้นเกมคืออาจจะไม่ค่อยเยอะแต่หลัง1นาทีเนี่ยการทำ combo ระหว่างสมบัติพยันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ 5,000เอาสิ เป็นคนต่างชาตินะครับทีมเดียวกันด้วยเดี๋ยวทุกคนดูนะครับระหว่างทีมเรากับทีมเขาเนี่ยจังหวะไหนมันจะดูดีกว่ากันแต่ดูทรงแล้วของเขาน่าจะแน่นกว่ามากเลยนะครับ อาจจะดูจังหวะไส้ในแล้วกันนะเอาไปโอ้ยใกล้เคียงกันมากแต่เราจะโดนเยอะกว่าเดี๋ยวดูการออก skill หลัง1นาทีนะครับนี่นะมาจังหวะก็ต้องดีกว่าสิวะโอ้ย เริ่มเห็นแวว ได้ไหมโอ้แน่นอนครับลิลลี่เขาไปแล้วจังหวะเราโอ้ย 27 ถ้วยนะครับโคตรคุ้มดูดาวเขาโอ้โห ลิลลี่ราชาภูต3ดาวที่เหลือ10ดาวทุกตัวนะครับได้ว่ะจังหวะนี้รู้สึกว่าเอ้ยใช้ได้แล้วเหลือแค่ขยับ cool time ตัวอื่นตัวหน้า2ตัวแค่นั้นเอง เจ๋งอ่ะเดี๋ยวลองแก้แค้นบ้าง ลองไหม 4,000 นะครับ อันนี้โอกาสแพ้ค่อนข้าง ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่แน่ใจแต่ดูจากทีมแล้วเราน่าจะรับมือยากนะเพราะว่าตัว damage เขา2ตัวแล้วก็มีตัวแทงโอ้โหฟินองเซียแตกนั่นไง นั่นไงครับโดนตั้งแต่ต้นเกมเลยโอ้โหแสดงว่าทีมเราเนี่ยแพ้ทางทีมเขาเว้ยน่าจัดไปแก้กันคือทำ2ทีมไปเลยโอ้สลับแค่ตัวแท้งตัวเดียวนะครับเอาป้าโฮลี่ออกไปใช่ไหมแล้วก็ใส่เป็นราชินีเนี่ย เดี๋ยวหลังคลิปนี้เราอาจจะอัดแล้วก็ลงในวันถัดไปให้นะครับถ้าสนใจนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราลองให้มันรู้นะครับต่อมาเป็น1แท้งราชาภูตโอ้โหแสดงว่าทีมนี้ก็น่าจะเป็น meta 1ทีมนะเจอคนใช้หลายคนแล้วนะครับ คือเขาได้ damage แล้วก็ความอึดตั้งแต่ต้นเกมไง แต่ว่าโดนโถมหนักอยู่นะ อัตราการฟื้นตัวเขาเนี่ยดีมากเพราะว่ามีฟินองเซียเอ้ยมีพาเฟ่กับสแนปคู่กันมันฮิวเต็มหลอดแน่นอน โอ้ยอย่าตุยอย่าตุยดันต่อนะครับ รอบที่แล้วยันเสมอใช่ไหมรอบนี้น่าจะไม่เสมอแล้วโอ้โห เอาดิครับ เป็นไง เฮ้ย ผมว่าตาชนะค่อนข้างสูงเลย ตีมาหลายตาแล้วก็แรงค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้คือเซิร์ฟ pure นะ บอกก่อน Elite เซิร์ฟ pure นี่มันโคตรโหดอ่ะ ก็เป็นแกนในช่วงท้าย season ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะ re season มาต้องเข้าใจด้วย มีแต่ปีศาจเนี่ย ไอทีมนี้อีกแล้ว เดี๋ยวขอ test ทีหนึ่ง test อีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนจะแพ้ เฮ้ย แต่ว่ารอบก่อนฟินองเซียแตกเร็วมาก รอบนี้ยังไม่แตกนะ แสดงว่ามันเป็นที่จังหวะที่เขาเซตมาด้วย ฟื้นตัวทัน รอบนี้เรารอดนะครับ โอ้ย เอาดิ เอาดิ อุ้ย เสี่ยวลิลลี่แตก <laughs> ลิลลี่แตกคือไม่มีตัว damage เหลือนะครับ ได้แล้ว พึบ คือหลัง 30 วิเนี่ยเห็นผลมาก เพราะว่า buff ลิลลี่มันได้พอดีเป๊ะๆนะครับ ตามที่เราใส่เนี่ย เอ้ย ได้เรื่องว่ะ เดี๋ยวสักตาสองตาแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็น แคมูเล่ meta เก่าหรือว่าไม่เอาอะไม่ค่อยเจอแล้ว เดี๋ยว หาทีมแปลกๆตีดีกว่า อันนี้1แทงได้แหละ โอ้ เป็น1แทง3 damage เวอร์ชั่นขนนกนะครับ เขาก็จะมีการยื้อเกมโคตรๆแล้วก็ damage อาจจะไม่แรงมากเท่าไหร่ แต่ว่าหลัง1นาทีถ้าเกิดว่าตัวเขารอดหลายตัวเนี่ย เรามีโอกาสพลาดได้เลยนะครับ อย่าให้มันรอดนะ รีบเก็บ โอ้ยเก็บไปตัว โอ้ยสบายครับ หลัง1นาทีแล้ว ไม่เหลือแล้วนะ นั่นนะครับ อย่างที่บอกต้องรีบเก็บเขา ถ้าเก็บช้าเนี่ย เราโดนสวน อันนี้คือโชคดีนะครับ ได้มา8ถ้วย อันดับขึ้นเร็วแบบพอสมควรเลย เพราะว่าแรงก็ อาจจะยังไต่ง่ายอยู่ เป็นช่วงกลางซีซั่นนะครับ อุ้ย เจอแช่แข็งว่ะ ลองซิ แช่แข็งก็เป็นทีมที่เราเจอแบบพอสมควร ดังนั้นก็ลองตี test ให้ดูนะครับ แต่ว่าอันดับหมื่นกว่าเลย ตีเข้าหรือไหมอ่ะ ไม่เข้าเว้ย มาดิ มาดิ มาดิครับ แต่ว่าเขาก็อึดอ่ะ โอ้ โอ้ ตัดเลือด ตัดเลือด <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ ผมว่าตาชนะใช้ได้มากเลยอ่ะ เป็นการเล่นครั้งแรกที่รู้สึกว่า เฮ้ย ทีมมันเจ๋งจริงอ่ะ ตัวแตกว่ะ แต่ว่า โอ้โห อาจจะจบเสมอนะครับ เพราะ น่าจะยันเสมอแหละ ไม่น่าจะปิดได้ทันนะครับ เลือดขึ้นไป 30 กว่าเปอร์ อ่ะ โอ้โห ก็เจอทีมอึดนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าผมมองว่าทีมเนี่ยน่าทำมากๆ แล้วก็สมกับที่เป็นโคตรเมตานะครับ หลายคนใช้กัน ไปลองจัดกันดูนะ สวัสดีครับ